สวัสดีครับท่านผู้ปกครองท่านผู้มีเกียรติที่ได้มีโอกาสเข้าชม คลิปนี้นะครับสำหรับคลิปที่ใช้คอนเทนต์ว่าผอ.นอกเวลากับวิชาชีวิตวันนี้ขอนำเสนอในเรื่อง การแบ่งเวลาครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านทราบไหมว่า สิ่งที่ คนทุกคนบนโลกนี้มีเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็น คนทุกชนชาติ ทุกผิวสี ทุกเพศ ทุกวัย ที่เกิดขึ้นมาลืมตาดูโลกนี้มีสิ่งหนึ่งที่ มีเหมือนกันคือ เวลาครับ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง มันอยู่ที่ว่าใครสามารถบริหารเวลา ได้เกิดประโยชน์ ได้ดีได้มีคุณค่ามากกว่ากันวันนี้ อยากจะมาพูดคุยกันในเรื่องของการบริหารเวลา ตลอด ตั้งแต่เราตื่นลืมตา เราใช้เวลาในเรื่องของ การอาบน้ำแต่งตัว ทานข้าว ทำภารกิจต่างๆกี่ชั่วโมง ทำหน้าที่การงานให้บรรลุผลเป็นเวลากี่ชั่วโมง ใช้เวลาในการพักผ่อน นอนหลับพักผ่อนนะครับ กี่ชั่วโมง ข้อสำคัญเราใช้เวลาที่ไม่เกิดประโยชน์หรือใช้เวลาโดยเปล่าประโยชน์กี่ชั่วโมง ถ้าเราแบ่งเวลาออกเป็น สักแปดส่วนนะครับ แปดชั่วโมง สามส่วนแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันนั้นท่านใช้ได้คุ้มค่าไหมนะครับ แปดชั่วโมงที่ใช้ในการประกอบสัมมาอาชีพ เต็มที่ไหม ถ้าเต็มที่แล้วเกิดผลอย่างไร หมายความว่าเกิดผลให้ มี การเจริญ งอกงามในงาน ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มันสัมพันธ์กันไหมนะครับ และที่สำคัญ เราใช้เวลาว่าง ที่ไม่เกิดประโยชน์กี่ชั่วโมงกันแน่ ถ้าเรารู้ เราไปบริหารเวลาได้ นะครับ หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมง หนึ่งอาทิตย์มี หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงนั้น เราจะเห็นเลยว่าทิศทางของเราจะไปทางไหน ความเจริญก้าวหน้าหรือการที่จะประสบความสำเร็จนั้น มันจะเกิดขึ้นได้ไหม ถ้าได้แล้วจะเกิดประโยชน์สูงสุดหรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าการบริหารเวลานั้นทำได้ในทุก คน ทุกเพศ ทุกวัย ถ้าเป็นเด็กก็ต้องแบ่งเวลาในการเล่าเรียน ในโรงเรียนกี่ชั่วโมง ไปทบทวนที่บ้านกี่ชั่วโมง ทำการบ้าน ทำใบงาน หรือแม้แต่อัดคลิปส่งคุณครู ซึ่งในช่วงนี้ก็คือสถานการณ์โควิด การเรียนการสอนออนไลน์ ทักษะพวกนี้สำคัญ และที่สำคัญการแบ่งเวลามาทำหน้าที่ของตัวเองให้มันสมบูรณ์แบบนั้น ระยะยาวจะเกิดประโยชน์ต่อตนเอง และจะเป็นคนที่เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานต่อไป ฝากท่านผู้ปกครองกวดขันลูกๆหลานๆของพวกเราให้เป็นผู้ที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สูงสุด แบ่งเวลา ได้ดีที่สุด ขอบคุณครับ